สวัสดีค่ะทุกคน นี่กล้วยที่เราตัดมาจากที่บ้านนะ นี่เราก็จะมาทำการเอาไปแจกเพื่อนๆ มีกี่หวีอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ทั้งหมด 15 หวีนะเครือนี้ เราไม่ได้เอามาหมด หลายเครือ สุกหลายเครือเลย เราไม่ได้เอามาหมด ดูดิ เห็นไหม ปลูกไว้เนี่ย เพื่อนๆคนไหนสนใจ <laughs> อยากกินกล้วยมาหา Aree เลยนะเนี่ย กล้วยน้ำว้าเราปลูกเองเนาะ กล้วยน้ำว้า ถ้าเราไปซื้อเขาเนาะ มันก็แพง หวีละ20-30 บาท นี่กล้วยที่สวนของเราเองเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเราปลูกกินเองนะ เอาปลีกล้วย เอาอะไรมาเพื่อน เวลาที่อยู่หอ เรากลับบ้านทีนึง เราก็เอาของที่บ้านเรามาฝากเพื่อนๆที่อยู่หอเนาะ นี่ดู ดูหวีนี่ เหลืองน่ากินไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเมนูทำขนมกล้วยกันเนาะ เมนูอะไรดีเอ่ย ช่วยออกความคิดเห็นหน่อยนะ ว่าเราจะทำเมนูอะไรดีสำหรับกล้วย <coughs> ทำเมนูอะไรดีเนาะ กล้วยน้ำว้า จะบวชชีกล้วย บวชชีกล้วย ใส่ลูกชิด หรือว่าจะทำยังไงดี มะพร้าวก็มีนะ มะพร้าวเราก็เก็บมาจากบ้าน จะทำขนมอะไรดีเนาะ เมนูกล้วยพรุ่งนี้ เมนูกล้วยของเรา ดูที่เนี่ย ทำอะไรดี กล้วย กล้วยก็มี นี่ แฟงอีกหนึ่งลูกนะ เราจะทำอะไรดีพรุ่งนี้ แฟงก็มี กล้วยก็มี ของที่เรามาจากบ้านเราทั้งนั้น ของในสวนเนาะ ทำอะไรกินดีเนาะ เมนูกล้วยกับนี่ แฟงเดี๋ยวไว้ต้มมะนาวดอง แต่กล้วยนี่สิจะทำอะไรกินดี ช่วยกันออกความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกินดี